เดี๋ยวนี้เรามีตังค์ไม่ถึงล้านเนี่ยเราจับต้องรถยุโรปได้แล้วเวลาเหล็กเนี่ยเราจับมาแข็งราคาผมตั้งถูกที่สุดในสื่อด้วย
จริง ถูกที่สุดในสื่อแล้วนะ
อยู่ไม่นานด้วย
เออใช่ค่ะพี่
อยู่ไม่นานจริงๆ คนทุรถวันนี้อยู่กับตั้มและนิ้งนะครับวันนี้ตั้มอยู่กับรถสวยหนึ่งคันนะ
เป็น BMW X1 2.0 sDrive นะคะ เป็นตัว 18D xLine ด้วย คือตัวรองท็อปนะ รองจากตัว M Sport เป็นรถปี 2015 นะคะ จดทะเบียนปี 2016 นะ
ราคาป้ายแดงออกห้างนะครับอยู่ 2,459,000 บาท
สไตล์แบบว่าSAV นะ หรือว่า Sport นะคะ Activity Vehicle มันคล้ายๆกับ SUV อ่ะพี่ แต่ว่ามันจะแบบว่าให้ความ
ครับ
Activity มากกว่า คือเอาไปใช้ได้หลากหลายกว่าแล้วคราวนี้มันได้หน้าตาใหม่โฉมใหม่มาแล้วนะเป็นปรับปรุงมาแล้วก็คือกระจังหน้านะคะไฟคู่อย่างนี้
ครับนะ ครับผม ครับผม
ไฟจะได้เป็น
ครับ
LED แล้วนะคะ
เวลาเราขับเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่าเป็น
ค่ะ
BM X1 เพราะเขาจะเป็นวงแหวนขึ้นมาให้แบบนี้
เพราะว่า จะมี cornering light ด้วยเนาะ เป็นไฟที่เลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยของรถอะนะคะค่ะ
ครับ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้
ใช่ค่ะ
นะวันนี้เลยผม จับมานี่เลยครับมาโดยแค่ล้างอย่างเดียวแล้วก็มารีวิวเลยนะครับผม
สุดๆสุดๆมานี่คือ เอี่ยมอ่องใช่มันเอี่ยมมากเลยพี่ หนูเห็นแล้วก็ตื่นเต้นนะ
มา เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นเราไปดูโครงสร้างกันก่อนเหมือนเช่นเคยครับว่าโครงสร้างเป็นยังไงนะครับมาก็จะเป็นฝาโช้คนะครับยังเดิมหมดนะครับผมฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยครับนะดูความเดิมนะครับปกติเห็นไหมครับแก้มขวาปกติมาคานปกตินะครับน็อตไม่มีขยับ
ค่ะ เปิดมาจะมีโช้ค สวยอะ สำหรับตัวเครื่องของ BMW X1 คันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ4 สูบกำลังแรงม้าสูงถึง 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 330 นิวตันเมตร คันนี้คือเขาบอกว่า0ถึง100เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9 วิกว่าๆใช่ค่ะ
เขาบอกวิ่งประหยัดมากนะ
แล้วก็ประหยัดด้วยสวยๆเลยอะ
คันนี้มาพร้อมแม็กอลอยนะครับ18 ยางปี 2021 ยางเป็นของอะไรครับนิ้ง
ใช่ค่ะเป็น ยางมิชลินค่ะ Primacy 4 แล้วนะ ก็นุ่มนิ่งเงียบเป็น wide spoke รุ่นใหม่แบบเซาะร่องแล้วถ้าเป็นตัว
ครับครับ
P15 โฉมเก่าจะได้เป็น wide spoke
อ๋อนี่แม็กลายใหม่โอ้โห
เป็นตัว Y ธรรมดาแม็กลายใหม่ด้วย ถึงด้านข้างก็จะมี
โอเค
badge ให้ด้วยนะ จะมีบอกเลยว่าเป็น S Drive นะคะ 18D
มานี่ดูแว็บดูบล็อกเขานะครับเห็นไหมนี่ยังไม่ทำสีเลยนะไม่มียังไม่ได้ทำสีเดิมๆหมดเลยนะครับดูซับด้านในเห็นไหมครับประตูนะน็อตไม่มีขยับจริงๆเห็นไหมแน่นมากนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้แน่นเขาบอกว่ามีรถยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะดึงตรงกระดูกงูนี่ยากมากเหนื่อยเลย
นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยนี่ ความสวยงามซับด้านในก็ไม่มีการถอดไม่มีแหวนไม่มีอะไรไขออกมานะครับด้านนี้ประตูด้านหลังเห็นไหมเราก็จับเหมือนกันนี่เห็นไหมเมนไอก็เรียงแบบนี้นะครับไม่มีการชำรุดดูฟังเสียงนะคิดว่าแกะมาม่านะดังกรอบเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ เสาอากาศครีบฉลามนะคะ แล้วก็เป็นสปอยเลอร์ด้านนี้นะคะ ไฟก็จะได้เป็นไฟแบบไฟท้ายใหม่แล้วนะ
เซ็นเซอร์4จุดเหมือนกันกับด้านหน้านะ4จุดเวลาเราเปิดก็ดันขึ้นมาปกติมาดูนะครับเห็นไหมความเดิมๆของเขาเห็นไหมความแข็งแกร่งความองค์ประกอบเขาแบบเวลาเหล็กเนี่ยเราจับมาข้างล่างก็ยังเก็บของสัมภาระได้นะครับดูนะครับเนี่ยด้านนี้เก็บสัมภาระได้นะครับในกรณีที่มีสัมภาระเยอะนะครับที่เราจะเดินทางไปไหนนะครับเราสามารถปรับเบาะลงไปได้ใช่ไหมจะเรียบแบบนี้โดยเราถอดอันนี้ออกนะครับที่วางนี้ออกไว้อย่างนี้แล้วก็เอาของขึ้นสัมภาระได้
ค่ะ
ถ้ามีคนเราก็พับเบาะเปิดขึ้นมาได้ปกติ เรามาดูด้านนี้ต่อนะครับ ความเดิมความสวยงามนี่คือผมยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะเดิมๆทุกอย่าง เห็นไหมมันแน่นมากเห็นไหมนี่คือความเดิมนะครับ นี่คือสีเดิมทั้งคันด้วยนะครับ ยังไม่มีการเก็บสีนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสมรรถนะในการขับขี่กับ BM X1 คันนี้กัน
ภายในที่รู้เลยรู้สึกได้นั่งเนี่ยมัน
คือปกติดีเซลมันจะคำรามนะแต่เสียงจะดูหน่อยแต่นี่เสียงมันเงียบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แนวสปอร์ตนะครับว่า multifunction นะครับผมมาพร้อมนะพวงมาลัย 3 ก้าน
อือฮะ ค่ะพี่ ใช่พวงมาลัยก็เป็น 3ก้านทรงสปอร์ตแล้ว
นะ Paddle Shift นะฮะเดี๋ยวนิ้งแนะนำเรื่อง
ก็ โอเค
option หน่อย
คันนี้พิเศษหน่อยพี่ได้เป็นโทนสีเบจปกติเราจะเห็นสีน้ำตาลซะเยอะแต่สีนี้หายากแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลรักษาดีสะอาดมากแผงข้างประตูเนี่ยยังมี
ใช่ครับ ครับ
Memory Seat มาให้อีกเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะรวมถึงตัวเบาะเนี่ยเขาเรียกเป็นเบาะหนังดาโกต้านะ
ครับผม ครับ
การนั่งเนี่ยมันก็ไม่นุ่มยวบ
ครับ
อ่ะไม่ได้นุ่มนิ่มนุ่มยวบแต่ก็คือสำหรับคนตัวใหญ่นั่งสบายไหมพี่
ครับโอ้นี่เต็มหลังเลยนะ
อ่ะเขาถือว่าเต็มหลังเห็นไหมฮะก็คือสูงหมอนหนุนระดับหัวได้พอดีหมดเลยนะตรงกลางเด่นๆแล้วเป็น iDrive นะฮะ
ถือว่าขับโอเคอยู่ อ่า
iDrive Controller ตัวนี้มันเป็นหน้าจอตัวใหม่ที่เป็นลอยตัวขึ้นมานะตัวนี้จะได้เป็น
ไหนลองดู ครับ
Navi ตัวใหม่ด้วยนะเป็น Navi Plus แล้วก็คือจะมีแบบความละเอียดชัดกว่ารุ่นก่อนๆนะ
ครับผม ครับ
Ambient Light นะคะแถวๆลายไม้ตรงนี้นะคะตรงข้างประตูรอบคันเลยนะคะแล้วก็ด้านบนด้วยจะเป็น2เส้นวิ่งขนานกันแบบนี้
วิ่งน้อยมากผมบอกวิ่งแสนหน่อยๆเองครับผม
สุดยอดแล้วค่ะคันนี้สวยจริงนะคะ
นะ วิ่งอยู่แสนไม่เยอะ
แล้วก็รวมถึงนะคะ
แล้วก็ราคาเราขายถูกมากด้วย
ค่ะพี่ตั้ม
คือป้ายแดงขายนะครับสมัยนั้นเราซื้อเนี่ย2,459,000เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรามีตังค์ไม่ถึงล้านเนี่ยเราจับต้องรถยุโรปได้แล้ว
จริงค่ะ
นะครับ
เขาบอกเลยว่า BMW เนี่ยเป็นรถที่ปลอดภัยเราซื้อความปลอดภัยเนาะพี่เนาะโอ้โหแล้ว
ครับ
แบบ
แล้วราคาไม่แรงราคา 759,000 นี่แบบ
สุดแล้วว่าอันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงเรื่องราคาพี่
นะคือมีงบอยู่800,000เราอาจจะเล่น
นะ
Accord เล่นอะไรหรือว่าเล่น
ค่ะ อ่ะ
HRV ตอนนี้เราไม่ต้องแล้วครับนี่เราเล่น BM X1 ได้เลย
แล้วแต่คนชอบนะพี่นะค่ายไหนก็ไปเลือกเอารถสวยๆแล้วเข้ามาบ่อยนะคะแต่ว่ามันมาแล้วมันอยู่ไม่นาน
ใช่ ครับ
นะต้องรีบเอามารีวิวนะตัวนี้มันเป็นเกียร์อัตโนมัติ8 speed รุ่นก่อนจะเป็น6 speed จะเป็น8 speed พร้อม Steptronic คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า
ครับผม
Servotronic ความหน่วงของพวงมาลัยเนี่ยออกตัวใหม่มันจะยังยืนเนินปกติเลยแต่พอขับไปเร็วๆเนี่ยมันจะ control พวงมาลัยได้รวดเร็วขึ้นมาพร้อม Paddle Shift นะเอาไว้ให้
อืม
shift เกียร์แบบสบายๆเลยอารมณ์ขับขี่ของพี่ตั้มตอนนี้ก็คือชอบไหม
อืม คือต้องใช่อ่ะคันเนี้ย
สะเทือนไหม มีบ้างนิดหน่อยเล็กน้อยแต่ไม่ได้ว่า นุ่มแบบนุ่มเยอะยวบหรือว่าก็ไม่สะเทือนเยอะอะไรเลยปกติเลยพี่
ครับ เป็นสไตล์นะ
สไตล์ของ BM เลยด้านหลังเนี่ย ที่นั่งกว้างขวางดีไหมคะ
กว้างครับ
นะที่หลังข้างหลังก็กว้างอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นรุ่นนี้แล้วก็ตรงคอนโซลกลางเนี้ยก็จะมีตัวช่องต่อ USB ให้นะคะตัว
ครับ
USB แล้วก็ power outlet แล้วก็มี AUX ให้อยู่แล้วครบนะยังมีโหมดด้วยนะที่นิ้งยังไม่ได้บอกให้หมดก็คือจะมีโหมดสปอร์ตด้วย ไงคะ อารมณ์การขับขี่หลังจากนั่งจาก BMW X1
ก็หิวน้ำเลยหิวของเย็นเลยต้องแวะของเย็นหน่อย
นะนี่ ก็เราพักก่อนนะคะเพราะว่าเราก็เห็นว่าอยากจะแนะนำด้วยนะคุณผู้ชมทุกท่านคะอยากจะรู้ว่าเต็นท์รถยนต์วิสารออโต้คาร์ศูนย์รถยนต์มือสองเราเนี่ยนะคะอยู่ที่ไหนพี่ตั้ม
ครับ ครับอยู่บางบัวทองครับผม
ค่ะนนทบุรีก็มีของอร่อยเนาะก็เลยแวะซะหน่อย
ครับ วันนี้เราจะมาแวะก่อนกลับนะครับนะ
ก็ ค่ะแถวโลตัสไทรน้อยนี่เองนะเราตั้งอยู่นะคะก็
ครับผม
search ง่ายๆเลยแหละวิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองเนาะอยู่ไม่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะแล้วก็
ครับผม ครับผม
โลตัสไทรน้อย
โอเคลงมือลุย
และทั้งหมดนี้นะคะคือ BMW นะคะ X1 เนาะคันนี้สวยๆเลยอ่ะออกใหม่ป้ายแดงตอนนั้นเท่าไหร่นะพี่ตั้ม
ครับผม 2,159,000 บาท
459,000 บาทนะตอนนั้นแล้วนะ
ครับพิสารออโต้คาร์ขายเพียง 759,000บาท
ฟังไม่ผิดค่ะ 759,000 บาทคันนี้
ผมบอกให้ ด้วยราคาผมตั้งถูกที่สุดในสื่อด้วย
ถูกที่สุดในสื่อแล้วนะคะแล้วก็เป็นปี 16 ด้วยนะพี่ตั้มโฉมใหม่ด้วยนะได้โมเดลใหม่ด้วย
ผมบอกเลยคันนี้กับสภาพแบบนี้ ถูกต้อง ครับ ใครมองหารถ SUV นะ
คุ้ม
ผมบอกให้คันนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยครับผมบอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานด้วย
ใช่ค่ะพี่
อยู่ไม่นานจริงๆ
มา
นะราคานี้อยู่ไม่นาน
พอเราไปค้นรถคันไหนมานี่แป๊บเดียววันสองวันเพอๆนี่ไม่กี่วันออกแล้วนะ
ใช่ ครับ เวลไฟไปแล้วเห็นไหม
จ้ะโอเค
ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะลุ้นช่วยผ่อนถึง 50,000 บาท
ค่ะ
นะหมายถึงว่าท่านผู้ชมนะซื้อรถหรือวันที่จองรถนะครับท่านจะได้จับรางวัลลุ้นนะครับช่วยผ่อนถึง
ค่ะ
50,000 บาทถ้าท่านจับรางวัลได้ถึง 50,000 บาทหมายถึงว่าเราช่วยตลอดเลยนะครับช่วยจนให้ครบตามจำนวนที่ท่านจับ
และอย่าลืมติดตามคนค้นรถนะ EP หน้าเราจะเอารถดีๆคันไหนแล้วราคาถูกมากๆมานำเสนอให้คุณ
และที่สำคัญถ้าสนใจพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และต้องการโทรด่วนครับ 0811331221 ครับ 0911202384 นะครับ
1331221 หรือโทรหาพี่ตั้มที่ ได้ค่ะ
นะผมรับสายเสมอครับผม
โอเคงั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะกับรายการคนค้นรถค่ะ
ครับ คนรถครับผมไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ